สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Memorandum แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Diablo 4 ครับ วันนี้เราจะมาสรุป patch 1.2.0 ว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้าง โดยที่ผมจะสรุปให้แบบคร่าวๆนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ส่วน patch ใหญ่ๆที่ปรับ balance จริงๆ มีเยอะมากๆ ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปดูได้ที่ patch note ของ Diablo 4 ได้โดยตรงเลยนะครับ เอาล่ะ ระบบแรกที่เราจะมาพูดถึงกันได้แก่ Elemental Resistance หรือก็คือกันธาตุนั่นเองนะครับ โดยเมื่อก่อนระบบ Resistance นั้นจะแบ่งออกเป็น 50-50 นั่นได้แก่ระบบของ Resistance 50%และระบบของเกราะกันอีก 50%นั่นเองครับ โดยในระบบก่อนหน้า หากคุณมีกันพิษ 20%และคุณมีกันพิษเพิ่มอีก 20%จะบวกกันเป็น 36%ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะงงนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ทำไม 20บวก20 ไม่เป็น 40 ไปเลย คำตอบก็คือ ตอนแรกที่คุณมีกัน 20%มันได้ 20%ก็จริง แต่ครั้งที่ 2 ที่คุณได้อีก 20%มันไม่ได้คิดจาก 100%ครับ แต่มันคิดจาก 20%แรกที่เอาไปหักลบ 100 เหลือเท่าไหร่แล้วเอาไปคิดอีก 20%ของที่เหลือ ซึ่งเราก็จะได้สูตรคำนวณประมาณว่า 20%แรกลบ 100%เหลือ 80%จากนั้น 20%ที่ 2 เราจะเอาไปคูณกับ 80 ที่เหลือ แล้วหารด้วย 100 จึงได้ตัวเลขออกมาเป็น 16 เลยบวกกันได้ 36 อย่างที่เห็นนั่นเองครับ แต่ถ้าถามผมว่า Resistance เก่าข้อดีมีอะไรบ้าง ผู้พัฒนาบอกว่าเราสามารถทำ Resistance ได้แบบ Infinity นั่นหมายความว่าหากคุณมี Resistance เยอะๆ บวกกันเยอะๆ คุณจะมี Resistance ได้เกิน 100%ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกราะนะครับ เกราะเองก็จะเพิ่ม Elemental Resist เหมือนกัน นั่นก็เลยกลายเป็นว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจ Resistance เลยครับ เพราะว่า build แค่เกราะก็กันทุกอย่างแล้ว เราเลยจะเห็น build ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ จะใส่ของเพิ่มเกราะรัวๆเลยครับ เพื่อที่เราจะได้กัน damage ได้หลายชนิดนั่นเอง ที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันง่ายกว่าด้วยนะ นั่นทำให้ patch 1.2.0 มีการปรับ Resistance ใหม่ครับ โดยค่า Resistance แบบใหม่ 20บวก20 ก็จะเท่ากับ 40 แล้วนะครับ ทำให้เราไม่ต้องไปใช้สูตรคำนวณก่อนหน้าแล้ว เพราะว่าปวดหัวเกินไป แต่ก็แน่นอนครับว่าในเมื่อเราบวก Resistance ขึ้นง่ายขนาดนี้ ระบบเกมก็ย่อมมี cap ตามมาครับ จากที่ตอนแรกเราไม่มี cap เราทำได้แบบ Infinity ตอนนี้เรามี cap ที่ 70%ครับ โดยที่ cap 70%ของเราจะสามารถทำให้เพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง 85%ด้วยไอเทมที่สวมใส่ Paragon Skill Tree หรือแม้แต่ Elixir ก็ตามครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกราะในตอนนี้ก็ถูกปรับแล้วเช่นกันครับ เกราะจะมีแค่ค่า Resist Physical Damage เท่านั้น และจะไม่มีการ Resist Element เพิ่มเติมอีกต่อไป และอีกหนึ่งอย่างที่ผู้พัฒนาเพิ่มเข้ามาให้นะครับ นั่นก็คือแหวนและสร้อยคอจะมี All Resistance แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ต่อไปนี้ตัวละครที่ base เป็น Strength หรือ base เป็น Dex ก็ต้องมาปวดหัวทำ Resistance กันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ยังเล่นตัวละครสาย Int อยู่ ก็คงต้องปวดหัวไปทำเกราะกันหน่อยนะครับ จะได้ถึกๆกันหน่อย เพราะว่าตัวละครที่ base เป็น Strength หรือ base เป็น Dex การที่ค่า Strength และ Dex เพิ่มขึ้นจะทำให้ได้เกราะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ส่วนตัวละครที่ base เป็น Int จะได้ค่า Resist All เพิ่มขึ้นมาแทนนั่นเองครับ ซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าแล้วแบบนี้ Barb กับ Rogue เนี่ยถือว่าโดน nerf ไหม ผมก็ขอตอบว่านิดนึงนะครับ อาจจะถึกน้อยลงนิดหน่อยเพราะว่าทำแค่เกราะอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้ก็ต้องไปทำ Resistance ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Unique ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับ โดยที่ Unique เนี่ยมีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น drop มาแล้วผู้เล่นไม่อยากจะใช้ drop มาแล้ว stat ไม่ค่อยจะดี drop มาแล้ว stat ไม่ค่อยต่างจากของธรรมดา ใช้ของธรรมดาดีกว่า ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะหมดไปนะครับ เพราะเขาจะปรับ 4 อย่างดังต่อไปนี้ อย่างที่ 1 stat ใหม่ อย่างที่ 2 โบนัส stat ที่เพิ่มขึ้น อย่างที่ 3 ไม่สนใจว่าอยู่ในสล็อตไหน อย่างที่ 4 ปรับปรุงให้เอฟเฟกต์ unique ดีขึ้น ใช้ง่ายขึ้น โดยที่เราจะค่อยๆดูไปทีละหัวข้อนะครับ โดยเราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรก stat ใหม่ stat ใหม่ในที่นี้คือ stat ที่ใหม่จริงๆ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน มีแค่ unique ชิ้นนี้เท่านั้นที่มี stat นี้ โดยผู้พัฒนาจะยกตัวอย่างเป็น เพิ่มระยะเวลาของทอร์นาโด ซึ่งปกติแล้วเราหาการเพิ่มระยะเวลาของทอร์นาโดจากที่ไหนไม่ได้เลย แต่ในไอเทมที่ถูกอัปเดตจริงๆ ก็คือ Fist of Fate ที่มีการปรับให้เป็นเมื่อ Lucky Hit จะมีโอกาส 10%ที่เราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 28.5%เป็นเวลา 4 วิ ซึ่งแน่นอนครับว่า stat เนี้ยไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนแน่นอน อย่างที่ 2 โบนัส stat ที่เพิ่มขึ้น อันนี้ไม่ต้องอธิบายแค่ดูรูปก็น่าจะเข้าใจนะครับ ของเก่าเนี่ย damage Shadow Clone อยู่ที่ 14 ถึง 21%แต่ของใหม่เนี่ยปรับเป็น 31.5 ถึง 52.5%เรียกได้ว่าเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาอย่างที่ผมเคยบอกว่า stat ของ unique กับของธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ทำให้เราเลือกใช้ของธรรมดาได้ดีกว่า เพราะว่า stat unique เนี่ยค่อนข้างจะ fix ว่าจะมีค่าอะไรบ้างครับ แต่ของธรรมดาเราเลือก op ได้เลย เราสามารถได้ op สวยๆ ทั้ง 4 แถวก็ยังได้ เพราะฉะนั้นจากการอัปเกรดอันนี้ ผมเชื่อว่า unique น่าจะมีความสามารถที่สูงขึ้นจากของธรรมดามากกว่าอย่างแน่นอนเลยครับ อย่างที่ 3 ไม่สนใจว่าอยู่ในสล็อตไหน คือในรูปที่เราเห็นเนี่ยจะมีหัวข้อที่ 2 โผล่เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือการเพิ่ม stat เนาะ เป็นของ Damage to Burning Enemy นะครับ แต่จริงๆ แล้วที่ผมอยากให้โฟกัสก็คือบวก 4 Rank of Upheaval ที่เป็นกรอบสีแดงทางด้านล่างครับ แน่นอนว่าการบวก rank skill เนี่ยจะอยู่ที่ชุดซะส่วนใหญ่ครับ ซึ่งในอาวุธจะไม่มีการบวก rank skill แน่นอน แต่ไม่ใช่กับไอเทม unique ครับ เพราะว่าไอเทม unique ไม่สนใจกฎพวกนี้ครับ ไม่แน่ว่าในอนาคต คุณอาจจะได้เห็นอาวุธที่มี stat เป็นลด cooldown ก็เป็นได้ครับ อย่างสุดท้าย ปรับปรุงให้ unique effect ดีขึ้นใช้งานง่ายขึ้น ถ้าดูจากรูปก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ เอฟเฟกเก่าเนี่ยมีแค่ slow เท่านั้น ส่วนเอฟเฟกใหม่ที่ได้มาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนจาก slow เป็นทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเพียงเท่านี้มันก็ทำให้ดูน่าใช้มากขึ้นแล้วล่ะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะมีบอสอัปเดตเข้ามาใหม่ 5 ตัวครับ ซึ่ง 5 ตัวนี้นะครับจะ drop unique เฉพาะของแต่ละตัวซะด้วย โดยที่ unique เนี่ยก็ยัง drop แบบเดิมอยู่นะครับ สามารถสุ่ม drop จากมอนทั่วไปได้เหมือนเดิม แต่ว่าบอสพวกนี้เนี่ยจะมาช่วยให้เราหา unique ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยจะ drop อะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นแบบนี้ซีซั่นนี้ต้องได้ฮาร์ลีควินสักอันแล้วล่ะครับ ต่อมาที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็คือระบบของ Fortify โดยใน patch เก่าค่า Fortify เนี่ยจะขึ้นตามค่าเลือดปัจจุบันที่มีอยู่ครับ ไม่ได้ขึ้นตาม max เลือดนะครับ แต่ในซีซั่น2 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ค่า Fortify จะ scale ตาม max เลือดแล้วครับทำให้เราเนี่ยติด Fortify ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลย ขอแอบกระซิบให้อีกหน่อยละกันนะครับ ว่าใครที่จะเล่น Overpower Damage เนี่ยใน patch นี้ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถูกสเกลใหม่เกือบทั้งหมดเลย จริงๆ พูดถึงเรื่อง scale damage เนี่ยก็ต้องบอกว่าสเกลทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Critical Damage Overpower แล้วก็ Vulnerable Damage ครับ ทั้ง 3 อย่างถูกสเกลใหม่กันหมด แต่ผมไม่ขอลงลึกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนเกินไป เอาเป็นว่าถูกปรับใหม่ทั้งหมด โอเค หลังจากนี้จะเป็นข้อมูลแถมที่ผมจะแถมให้กับทุกคนนะครับ เป็นข้อมูลใน patch 1.2.1 นั่นเองครับ โดยในตอนนี้เขาเกริ่นมาประมาณ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือปุ่มรี Paragon Board แบบทั้งหมด แบบรียกแผงเลย แน่นอนว่าผมเองเนี่ยก็รอคอยรวมถึงทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะรอคอยกันมานานมากนะครับ ซึ่งการรี Paragon Board แบบยกแผงเนี่ยจะมาใน patch 1.2.1 นั่นเอง และอย่างที่ 2 ครับ คือบนหน้าจอที่ทุกคนได้ดูอยู่นั่นก็คือ Training Dummy นั่นเองครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ Diablo ทำ Training Dummy ต้องขอบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับ มีทั้ง Normal Dummy Elite Dummy Boss Dummy Single Dummy Multiple Dummy เรียกได้ว่ามากันครบเลยครับ ต่อไปนี้ใครจะ damage แรง damage เบาเนี่ยก็มาโชว์กันได้ที่ dummy เลยนะครับ ตีกันเสร็จ damage เป็นล้านก็ cap ไปอวดเพื่อนกันรัวๆ โอเคครับ สรุปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม